Så.
Ta det försiktigt.
Lite bort.
Ja.
Så.
Ja, oh, jättefin där uppe. Oh. สวยงาม เหมือนอยู่ใน เมืองแห่งเทพนิยาย แต่ว่าต้องขับรถระมัดระวังมากพี่ขุน Ta det försiktigt พี่ขุน เพราะว่าเมื่อคืนหิมะตกลงมาอีกแล้ว แล้วก็เขายังไม่มาตักหิมะที่มันตกมานะคะ แต่ตกไม่เยอะเมื่อคืน ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกัน <laughs> ตลอดเส้นทางนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 ธันวาคมนะคะ 2564 ไอกับพี่ขุนกำลังจะไปที่ห้างสรรพสินค้านะคะ อันนี้ก็เป็นทางที่เราจะเข้าเมืองนะคะ ทุกคนเละไปหมด <laughs> นี่แหละค่ะ คนที่นี่นะคะ ทวีปยุโรปแถบสแกนดิเนเวียนะคะ เขาก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ธรรมชาตินะคะ รังสรรค์มาผู้คนก็รู้จักเอาตัวรอดนะคะ ว่าจะอยู่กับธรรมชาติได้ยังไงนะคะ เรียนรู้แล้วก็เอาตัวรอดนะคะ ก็เหมือนที่ประเทศไทยเราแล้วเนาะ อากาศร้อนร้อนจนแบบ ร้อนมากๆอ่ะ แต่คนไทยก็มีวิธีการปรับตัวที่จะอยู่กับอากาศร้อนให้ได้นะคะ ตรงนี้เละมากเลยพี่ขุน โอเค วันนี้นะคะนำเสนอก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นทุกคน เสียงก็จะเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ติดหวัดพี่ขุน <laughs> โอ้โห น่าทานมากเลย Smak din måltid.
Tack.
Ja, du ska röra om det också, för jag har ingredienser bak det under där. ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมาแล้วทุกคน ใส่พริกทอดกงเสมด้วย นี่ โอ้อยู่สวีเดนก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนาะ มาดูฝรั่ง อร่อยไหมฝรั่ง
อร่อย
เผ็ดไหม
Nej,
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด Kanske ska ha lite mer pett.
Ja, jag har det blandat lite grann på botten. Du kanske inte rör. จริงๆแอบใส่พริกป่นลงไปให้แบบประมาณปลายช้อนน่ะเนาะ แต่มันอาจจะแบบยังไม่ได้รสชาติอะไรเงี้ย ทุกคนวันนี้เรามีแขกมาเยี่ยมอีกแล้ว เห็นไหมคะข้างนอกบ้าน ตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ดูว่าน้องๆจะทำอะไร นิ่ง นิ่งมาก ตัวนั้นเหมือนเขาไปกินเปลือกไม้อะทุกคน มันจะมีต้นดอกไม้อะอยู่ข้างหลังบ้านผักอะเนาะ ตรงนั้นเป็นตู้จดหมายมันจะมีพวกต้นหญ้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ไปเล็มกิน เสีย เห็นแต่ก้นขาวๆอร่อยใหญ่เลยเขากินอะไรนะถ่ายลำบากนิดนึงนะทุกคนมัน นี่ไอ้ซูมเข้าไปนะ มันก็จะมีแบบอันนู้นอันนี้บังอะเนาะโอ้ยไปแล้วอย่าเพิ่งไป เนี่ยเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็เขาก็แอบดูที่หน้าต่างไอเห็นนะคะ โอ้ยกินอะไรอ่ะ ตรงนั้นมีแต่น้ำแข็งนะลูก ให้เห็นแต่ก้น